สวัสดีครับ ครูหนุ่มคริสเตียนปิงปองนะครับ คอนเทนต์นี้นะครับ ผมจะมาพูดเรื่อง การแบ่งเวลานะครับ การแบ่งเวลานะครับ ไม่ใช่ว่าแบ่งให้เท่าๆกันนะครับ การกิน การนอน การออกกำลังกาย การทำงาน การพักผ่อน การเดินทาง ไม่ใช่ว่าเราจะแบ่งเวลาให้เป็นเท่าๆกันทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างมันมีช่วงเวลาและมีน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับผม แต่สิ่งที่เราควรจะต้องแบ่งเวลาให้กับชีวิตเรา ทุกวันนะครับ ก็มีการดูแลสุขภาพ การพักผ่อน การทานอาหาร การออกกำลังกายนะครับ ก็จะพูดคร่าวๆนะครับ สมมุติเรามีเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็เป็นความจริงนะที่เรามี 24 ชั่วโมง ทุกคนนะครับ ทุกวันนะครับ เราควรจะแบ่งเวลาให้กับการนอนหลับพักผ่อน อย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงนะครับ ผู้ใหญ่ ถ้าเราลบ 6-8 ชั่วโมงออก 24 เราก็จะมี 18 ชั่วโมง แล้วก็สำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับ ทำงานเป็นกะหรือทำงานประจำที่ได้เงินเดือนก็อาจจะลบเวลาทำงานออกก่อนนะครับ 18 แล้วนะ นอน 6 18 ลบจาก 24 เรามี 18 ชั่วโมง เราทำงานเป็นกะ 8 ชั่วโมง สมมติ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นอย่างเงี้ย ก็เหลือ 10 ชั่วโมง แล้วก็เราก็ต้องแบ่งเวลารับประทานอาหารนะครับ 10 ชั่วโมง เราอาจจะรับประทานอาหารเช้ากลางวันเย็น อย่างละ 30 นาที ก็จะเหลือประมาณ 7 ชั่วโมง และเราก็ควรจะแบ่งเวลาให้กับการพักผ่อน การไปเที่ยว การดูหนัง หรือการเดินทางอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ต่อวันนะครับ ก็แล้วแต่คนที่ต้องการพักผ่อนมากน้อยนะครับ แล้วก็ควรจะแบ่งเวลาในการดูแลจิตวิญญาณนะครับ สำหรับคนที่เป็นคริสเตียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านพระคัมภีร์วันละ 4 บท การนมัสการวันละ 2 เพลง 3 เพลงนะครับ การอธิษฐานกับพระเจ้าวันละชั่วโมง หรือถ้าพี่น้องที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับ ก็จะแบ่งเวลาในการ ทำสมาธิสวดมนต์หรือ อ่านหนังสือธรรมะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้แนะนำนะ เพราะว่าผมก็เป็นคริสเตียนนะครับ ก็ไม่ได้ เข้าใจในเรื่องศาสนา ที่หลายๆคนเชื่อนะครับ แล้วก็ เราควรจะแบ่งเวลาให้กับการพัฒนาตัวเองนะครับ หลายคนศึกษาต่อปริญญาโท ปริญญาเอก หลายคนเรียนออนไลน์ เรียน TikTok เรียนยูทูบเบอร์ เรียนเพจ Facebook ยิง ad การทำธุรกิจเล่นหุ้นอะไรต่างๆนะครับ ก็มีมากมายที่เราต้องพัฒนาตัวเองนะครับ อีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือเรื่องการเรียนภาษานะครับ เพราะว่าถ้าเราพูดภาษาได้มากกว่า 1ภาษาก็จะ มีช่องโอกาสในการประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ ในการสื่อสารกับคนที่ต่างประเทศหรือการเข้าใจบทสนทนา เข้าใจนิยายละครที่เป็นภาษาต่างประเทศนะครับ ภาษาที่เราควรจะเรียนแล้วก็พัฒนามากในยุคสมัยนี้ก็มี อังกฤษนะครับ English ภาษาจีน ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น ภาษาฝรั่งเศส เยอะแยะเลยนะครับ เยอรมัน สเปน เราสามารถเรียนแล้วก็ท่องเที่ยวไปในโลก กว้างใบนี้ได้นะครับ ก็ สุดท้ายสิ่งที่เราควรจะแบ่งเวลานะครับ ให้ นอกจาก การกิน การนอน การทำงาน การพัฒนาตนเอง การออกกำลังกาย 30 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งต่อวัน เราก็ควรจะแบ่งเวลา ให้กับครอบครัวนะครับผม ให้กับคุณพ่อคุณแม่ คุณลูก ภรรยาสามี เพื่อนพี่น้องนะครับ ผมก็ใช้เวลาตรงนี้ในการแบบวันเสาร์ใช้เวลากับครอบครัวที่บ้านนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ทำงานบ้านด้วยกันบ้าง ทานข้าวด้วยกันบ้าง หรือว่าเล่นกีฬาด้วยกัน หรือว่า ไปเล่นกีฬา ไปใช้เวลาพักผ่อนนะครับ ไปนาไปดูต้นไม้ไปดูอะไรนะครับ ก็เป็นการ แล้วก็ครอบครัวเป็นรั้วที่สำคัญของชีวิตของเรานะครับผม ไม่ว่าเราจะ ดูแลลูกยังไงเขาก็ต้อง จะได้รับมรดกจากชีวิตของเรานะครับ ถ้าเรามีวินัยเขาก็จะฝึกเป็นคนมีวินัย ถ้าเราตรงต่อเวลารักษาคำพูด ถ้าเราสัตย์ซื่อลูกหลานเราก็จะเลียนแบบนะครับ แล้วก็ นอกจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ เราจะควรแบ่งเวลาว่างด้วยนะครับ แบ่งเวลาให้ว่างด้วย สมมติคุณมีตารางเวลา 18 ชั่วโมงอย่างเงี้ย คุณเหลือเวลาอีก 6 ชั่วโมงนี้ แล้วใส่ ยัดเยียดลงไปทำธุรกิจ หาความรู้ ให้ครอบครัว ถ้าเราไม่ว่างเลย แล้วเกิดอุบัติเหตุ สิ่งที่ฉุกเฉินมา เราก็จะไม่สามารถจัดการเวลาในเวลาว่างแล้วนะครับ อย่างเช่น คุณถูกลอตเตอรี่ คุณจะมีเวลาในการบริหารการเงินที่6ล้านยังไงนะครับ หรือ ลูกคุณประสบอุบัติเหตุ อย่างเงี้ยครับ หัวแตก เข่าแตก แขนหักขาหัก หรือรถคุณประสบอุบัติเหตุ ถ้าคุณไม่แบ่งเวลาว่างไปเข้าอู่ไปซ่อมหรือว่า ไปดูแลคนที่เจ็บป่วยในครอบครัว อาจจะมีพ่อแม่ป่วย มี ลูกป่วย แฟนป่วย เราก็จะไม่มีเวลาในการที่จะบริหารเวลาไปนัดจองคิว ไปใช้บัตรอะไรต่างๆนะครับ แล้วควรจะ แบ่งเวลาให้กับ ครอบครัวและกิจกรรมที่เป็นอุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับ ที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นกับเราตอนไหน การสงครามอย่างเงี้ย แผ่นดินไหว ไฟถล่มบ้านไฟไหม้ หรือว่า น้ำท่วมอะไรครับ มีเวลามากมายที่ฉุกเฉิน ก็ สั้นๆนะครับสำหรับการแบ่งเวลาในชีวิตเรานะครับ 24 ชั่วโมง นอนไปแล้ว 6 โดยประมาณ อาจจะนอน 4 ทุ่มถึงตี 5 หรือ 5 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าก็แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่สุขภาพ 2 ก็คือ การทำงานนะครับ 6-7 ชั่วโมง บางคนทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวไม่มีเวลาเป็นกะนะครับ อยากจะขายก็ขาย อยากจะ ออนไลน์ อยากจะไลฟ์สดก็ทำ หรือเวลาไม่ว่าง เวลายังไม่ตื่นก็ไม่ทำนะครับ ก็ควรจะแบ่งเวลาให้กับงานที่เป็นธุรกิจ หารายได้สัก 4-5 ชั่วโมง หรือ 6 ชั่วโมง ก็แล้วแต่นะครับ บางอาชีพก็ทำงานตอนกลางคืน กลางวันก็จะว่าง บางที่ทำงานตอนกลางวัน กลางคืนก็จะว่างเที่ยวได้พักผ่อนได้ครับ บางอาชีพทำงานไม่เป็นกะ ต้องแพ็คของ ต้องส่งของ ต้องไลฟ์สดเป็นเวลา บางทีก็ไม่ต้องใช้เวลามาก อาจจะ 4 ชั่วโมงต่อวัน ก็แล้วแต่งานนะครับ ก็ตามเนื้อผ้านะครับ แล้วก็แบ่งเวลาการรับประทานอาหารไป ไม่ควรจะทานอาหารเยอะหรือน้อยเกินไปนะครับ พอดี ก็ควรจะเลือกอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะครับ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน เกลือแร่นะครับ ครบ 5 หมู่เพียงพอนะครับ ครับ แล้วก็เวลาให้ครอบครัว ให้คุณลูก สามีภรรยา พี่น้องนะครับ แล้วก็ควรจะแบ่งเวลาพัฒนาตัวเองนะครับ เรียนภาษา เรียนคอมพิวเตอร์ เรียน สัพเพเหระมากมายครับ ก็ในการแบ่งเวลาการใช้เวลาในชีวิตประจำวันนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ ดื่มน้ำเยอะๆ ดื่มนมครับ แล้วก็ทานผักผลไม้เยอะๆนะครับ ก็ในค่ำคืนนี้ครูหนุ่มก็ขอกล่อมให้ทุกคนฝันดี ราตรีสวัสดิ์พระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ ถ้าเป็นพี่น้องคริสเตียนในคริสตจักรก็อย่าลืมให้เวลากับพระวจนะ การอธิษฐานและพระวิญญาณนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ